ลูกค้าท่านใดนะครับที่ประมูลไล่ราคาสูงสุดเรานับ 1 2 3เคาะกระดิ่งปุ๊บลูกค้าจะได้รถคันนั้นไปและลูกค้าต้องโอนเงินทันทีเข้าบัญชีสยามอินเตอร์จบกระบวนการรถทุกคันถูกต้องตาม
กฎหมายครับ
มาคันแรกครับต้นนิสสัน SUNNY Super Saloon ปี
ปี 2000 ครับเครื่อง
2000 เครื่อง
1,600
เกียร์
เกียร์ออโต้ครับ
รถเกรด
เกรดดีดี
ดีป่ะไม่รู้มาดูกันฝากระโปรงหน้านะครับมีรอยแตกมานี่คาร์บอนเฮียคาร์บอนเฮียนะสีแตกนะครับสีแตกหน้าร้านตัวนี้ขายเท่าไหร่ต้นโอเครถสตาร์ทติดขับได้นะ
ครับ สีแตกสีแตก 5-6 หมื่นประมาณนี้ครับ ครับผม
5-6 หมื่นหน้าร้านมึงอย่าซื้อกันเวอร์เวอร์ไปโอเคตัวนี้สตาร์ทติดแตกงี้ตามนี้นะครับไฟหน้า
ครับ กันชนหน้าแตก
กันชนเป็นรอยงี้นะครับสนิมสนิมสนิม
ครับ ครับ
นะอันนี้เรื่องธรรมชาติครับรถ
สีปูดมัน
20 ปีท้ายโอเคนะครับลูกค้าท้ายนี้โอเคนะครับตัวนี้เบรก
และเปิดแล้ว
ABS
ไม่ใช่ครับอันนี้เขามาติดหลอก
ติดหลอกไว้แม่งหลอกกูด้วย
ครับ เคยติดแก๊สนะครับนี่ไง
เคยติดแก๊สมานะอันนี้ว่ากันไปเลยนะส่องไปเลยส่องไปเลยนะครับ
เคยติดแก๊สนะครับ ครับเคยติดแก๊สมานะครับ
ท้ายโอเคนะครับท้ายไม่มีโดนนะครับลูกค้าผมปิดท้ายก่อนฝั่งนี้โอเคนะครับลูกค้าไม่มีรอยนะครับมาเรื่อยๆเลยครับ
ฮะ หน้าเดิมหน้าเดิม
หน้าเดิมนะครับหน้าเดิมนะครับสติกเกอร์หน้าสวยเลยล่ะ
ห้องเครื่องเดิม
ราคานี้แม่งถูกชิบหายบอกให้เลยนะครับข้างบนโอเคข้างบนซื้อได้หมด
ครับ ครับ
มาเดี๋ยวมาดูภายในกัน
แก๊สไม่ลงเล่มนะครับติดไม่ลงเล่มนะฮะ
อ่าฮะโอเคเบาะพวกนี้มันก็เสื่อมตามอายุมันอยู่แล้วนะครับ โอ้สตาร์ททีเดียวติดเลย
ชึ่งเดียวติด
แอร์โอเคเลยครับลูกค้าแอร์เย็นนะครับลูกค้านะครับ
ครับ ต้องเปลี่ยนแบตลูกหนึ่ง
กระจกเป็นไงบ้างครับสี่ด้านนะครับเป็นไงบ้างกระจกเปิดติดหมดนะครับลูกค้านะรถไมล์วิ่งอยู่ 255,000 โลนะครับลองดูด้วยนะครับทีมงานฝากนิดนึงอ้าวกูเปิดไฟปุ๊บมันดับเลยอ๋อตะกี้จ้ำเหรอ
จำแบตครับต้องเปลี่ยนแบตลูกหนึ่งครับ
อ้าว อ๋อต้องเปลี่ยนแบตจ้ำแบตนะครับ ถอยหลังโอเคนะครับพวงมาลัยโอเคนะครับเดินหน้าโอเค โอเคเดินหน้าถอยหลังจบเลยครับธีรยุทธ์นะครับในราคา 31,000 บาทโอนเข้าบัญชีสยามอินเตอร์การมูลนะครับ
ครับ
ราคาตอนนี้
พี่พูดอีกหน่อย ราคากำลังขึ้น
พอแล้วเดี๋ยวแพงไป 35,000 บาทนับ 1 35,000 บาทนับ 2 รถ
ครับ นับหนึ่งครับ นับสอง
SUNNY 35,000 บาทนับ กูบอกให้เปลี่ยนกระคังมาไม่เปลี่ยนวะมาคันถัดไปครับมาให้ดูต่อครับเป็น Altis
เอาติส ปี 07
<coughs> เสลดเริ่มมาแล้วต้นหายใจติดขัดละเริ่มละ
เหนื่อยยังฮะเหนื่อยยัง
ไม่เหนื่อยเหนื่อยมึงอะเหนื่อยใจ
ได้
รถ14 ปีนะครับป้ายแดง 600,000 กว่าหน้าร้านขายเท่าไหร่ต้น
หน้าร้านแสนต้นๆซื้อเข้าคันนี้อยู่ประมาณสัก5-6 หมื่นประมาณนั้นครับ
ราคาซื้อเข้ามาเท่าไหร่ครับต้น 5-6 หมื่นประมาณนี้ 5-6 หมื่นผมบอกเป็น
ครับ
guideline แต่เราเปิดราคาแค่
ครับ
1,000 บาทเท่านั้นโอ้โหหน้าสวยครับลูกค้าจบที่หน้าถือว่าหน้าสวยเลยตรงข้างบนข้างบนอกอ๋อข้างบนตรงนี้แตกหน่อยนึงแตะหน้า
ครับ เดิม คานเดิมอ๋อมีแตะหน้าปลายฝากระโปรง
ตรงนี้ฝากระโปรงนะครับแต่คานเดิมกันชนนะครับลูกค้าก็มีตรงมีแตกตรงนี้นะครับธรรมดานะครับต้องไม่ทำอยู่แล้วพวกนี้ตรงนี้หมองไปขัดเอานะครับต้นให้สอนวิธีการขัดหน่อย
ครับ ขัดได้ขัดได้ครับ
รบกวนมาประหัดนิดนึงทีมงาน
เดี๋ยวผมขัดแล้วก็ให้แบงค์เอาแอบเอาดวงใหม่มาเปลี่ยนแล้วก็ตัดภาพมา
แล้วแม็กสีดำนะครับอันนี้ไปขัดเอานะครับสีด้านนะครับลูกค้าสีด้านมาเลยครับต่อเลยครับ
ขอบ 17นะครับแม็กขอบ17
มากันชนหลังนะครับลูกค้ามีรอยกันชนท้ายต้องทำนะครับลูกค้าฝากระโปรงท้ายโอเค
อันนี้มันมีกล้องอยู่ข้างหลังแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะฮะมันห้อยอยู่เคยติดแก๊สนะครับ
อันนี้สีครับ เคยติดแก๊สมาครับ
แต่ไม่ใช่แท็กซี่นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับไม่ใช่แท็กซี่นะครับ
<coughs> เป็นรถปกตินะครับแต่เคยติดแก๊สมาเฉยๆนะครับมีรอยตรงนี้นะครับธรรมดานะครับแต่รถภาพรวมคันละ
ครับ
4-5 หมื่นนี่แม่งถูกชิบหายนะครับลูกค้าอันนี้มีรอยนะครับลูกค้านะภายในนะครับลูกค้าสีมันก็ด้านๆอย่างนี้เลยนะครับรถวิ่งอยู่ 270,000นะครับลูกค้าเรามาดูก่อนไฟสูงทำงานนะครับลูกค้าเลี้ยวซ้ายทำงานเลี้ยวขวาทำงานนะครับพวงมาลัยตรงนี้ด้านนะครับลูกค้านะท้ายเบาะขาดนะครับเบาะหลังขาดมาส่องเบาะ หลังขาด
ภาษีตอนนี้ป้ายภาษีไม่มีแต่ว่าในสำเนาเป็น62ก็ตีราคา 2 ปีใช่ครับ
ก็ถือว่าสำเนา 62แล้วกัน 66,000 บาทคุณอีฮา นับหนึ่ง
<laughs> นับหนึ่ง
70,000 บาทแล้วพี่ 70,000 บาทคุณ พิเชษ พิเชษนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
นับสอง
นับสอง
70,000 บาท
นับ
จบนะครับมีคนดู
70,000 บาท